สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกไม้แบบนี้นะคะ เป็นลายน่ารักนะคะทำง่ายค่ะ ใช้ริบบิ้นสามเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะใช้ริบบิ้นสองสีนะคะ สีของริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้นะคะ ดอกเล็กน่ารักนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรค่ะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ แล้วก็มีมุกซีกนะคะ เอาไว้ติดเกสรด้านในนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีก็ไม่ต้องติดก็ได้นะคะ หรือมีอย่างอื่นตกแต่งก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ เสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เราจะใช้ริบบิ้นสีขาวนะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์สองค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสามเส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรค่ะ พับครึ่งริบบิ้นนะคะ ให้ริบบิ้นเหลื่อมกันประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้เลย ส่วนริบบิ้นสีม่วงนะคะ เราก็จะมาวัดในขั้นตอนการทำนะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ไว้ด้านบน เอาริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ ริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ สอดเข้าห่วงด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สองเข้ามาในห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะดึงนะคะ ริบบิ้นให้กระชับ ให้ริบบิ้นเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ดึงนะคะ ทั้งสามเส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ ริบบิ้นก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะพับริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ เฉียงลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ พับเฉียงขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นค่ะ สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ดึงนะคะ ให้กระชับ แบบนี้ค่ะ รีดให้เป็นรอยนะคะ การริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เราจะได้สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมาสามเส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับ เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามทับ เส้นที่สองนะคะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นทับกันแบบนี้สามเส้น ด้านล่างก็มีริบบิ้นอยู่สามเส้นนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ วางลงมาแบบนี้ค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้นะคะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นด้านล่างก็จะหมดแล้วนะคะ เขาจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ สามเส้นนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะให้ริบบิ้นด้านบนตรงนี้นะคะ เหลือริบบิ้นแค่สองเส้นนะคะ เราจะวางเส้นนี้นะคะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลย ไม่ต้องทำอะไรนะคะ จับริบบิ้นนะคะ ยกขึ้นมาค่ะ ใช้มือซ้ายเรานะคะ จับไว้นะคะ แบบนี้ เส้นนี้เราก็ปล่อยไว้แบบนี้นะคะ ปัดสองเส้นที่เหลือนะคะ ไว้ด้านหลังค่ะ เราจะดันริบบิ้นตรงนี้นะคะ ออกมานะคะ ริบบิ้นสองเส้นตรงนี้นะคะ ดันออกมานิดนึงค่ะ เส้นนี้ปล่อยแบบนี้เลย เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ สอดเข้าช่องที่หนึ่งตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นเส้นที่สอง สอดผ่านห่วงที่หนึ่งนะคะ มาโผล่ห่วงที่สองค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ เราก็ดึงค่ะ ปล่อยมือนะคะ ริบบิ้นเขาจะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ ยุ่งๆหลวมๆแบบนี้ เราจะค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันนะคะ ค่อยๆรวบเข้าหากันนะคะ บิด แล้วก็ดูริบบิ้นนะคะ อย่าให้บิดผิดรูปนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ ขั้นตอนนี้นะคะ เขาจะยังไม่แน่นแล้วก็จะยังดูหลวมๆนะคะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ลักษณะนี้เลย เพื่อนๆคนไหนกลัวตรงนี้เลื่อนหลุดก็สามารถนำเทปใสนะคะ ติดไว้ก่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ดึงนิดนึงค่ะ ไม่ดึงแรงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้นค่ะ แบบนี้ค่ะ จับมาไว้ในมือนะคะ นับไปหนึ่ง สอง วางพาดริบบิ้นหน้า เส้นที่สองนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ จับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ มาไว้ในมือหนึ่งเส้น นับไปหนึ่ง สอง วางพาดริบบิ้นหน้า เส้นที่สองนะคะ แล้วก็ใช้มือซ้ายนะคะ จับไว้นะคะ ด้านล่างนะคะ จับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาค่ะ นับไปหนึ่ง สอง วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สองเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย จับริบบิ้นขึ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้นค่ะ นับไปหนึ่ง สอง วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สองเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นด้านบนนะคะ ก็จะเหลือสองเส้นแบบนี้นะคะ แบบนี้ เราจะสังเกตว่ามุมสามเหลี่ยมเขาจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นแรกนะคะ ทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาเมื่อกี้ ลอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ทับเส้นนี้นะคะ สอดนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปด้านในตรงนี้ค่ะ แล้วก็ สอดนะคะ ดึงค่ะ เส้นที่สองนะคะ สอดช่องเดิมนะคะ ช่องนี้นะคะ เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่สองแบบนี้ค่ะ ถัดจากเส้นที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ เราก็ดึงนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้เลย จะยังไม่แน่นนะคะ แล้วก็จะยังไม่เท่ากันค่ะ แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา แล้วก็จะไล่ดึงนะคะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ ใช้มือซ้ายแล้วช่วยประคองนะคะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไม่ดึงแรงค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เขาจะยังไม่เท่ากันนะคะ จะยังไม่แน่นนะคะ แล้วก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ให้ริบบิ้นโผล่ช่องที่สองนะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงนิดนึงค่ะ แล้วก็สอดนะคะ ทำจนครบทั้งหกเส้นนะคะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย ดึงนิดนึงค่ะ สอดนะคะ ดึงนิดนึงนะคะ สอดค่ะ ดึงนิดนึงนะคะ แล้วก็สอดแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะไล่ดึงนะคะ ทั้งหกเส้นค่ะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ แบบนี้นะคะ เขาจะยังไม่เท่ากันนะคะ เราจะบีบแบบนี้นะคะ หมุนๆแบบนี้ค่ะ บีบด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนๆนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะไล่ดึงอีกรอบนึงนะคะ ให้ริบบิ้นเขาเท่ากัน แล้วก็ให้กระชับมากขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ให้เท่ากันนะคะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะเราจะเอาริบบิ้นนะคะ เส้นสีม่วงนะคะ สอดเข้าไปด้านหน้าของเส้นสีขาวนะคะ เราจะทำสองเส้นคู่นะคะ สอดเข้าไปตรงนี้เลย ด้านในตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเขาจะมาโผล่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็วัดนะคะ วัดกับเส้นสีขาวนะคะ แบบนี้ วัดแล้วก็ตัดนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เท่ากันแบบนี้นะคะ สองเส้นคู่แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย สอดเข้าไปด้านหน้าตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ สอดเข้าไปด้านหลังตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็วัดนะคะ วัดกับเส้นสีขาวนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ แบบนี้นะคะ ทำจนครบทั้งหกเส้นนะคะ ทำสองเส้นคู่นะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามขั้นตอนการสอดนี้ไปเลยนะคะ ให้เพื่อนๆสอดให้ครบทั้งหกเส้นนะคะ เราก็จะมาทำในขั้นตอนที่สอดริบบิ้นเส้นสีม่วงเสร็จแล้วนะคะ พอเราสอดริบบิ้นเส้นสีม่วงเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ เส้นสีขาวจะอยู่ด้านล่างนะคะ แบบนี้ เราจะมาทำเกสรด้านในตรงนี้นะคะ แล้วก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ จับแบบนี้เลย เริ่มเส้นนี้นะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ พับริบบิ้นลงมาหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ พับลงมาด้านหน้านะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลย สอดตรงนี้นะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงสองเส้นให้เท่าๆกันค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ เส้นต่อไปเส้นที่สองนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นลงมาหนึ่งครั้งค่ะ แบบนี้ พับอีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้เลย สอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปเส้นที่สามค่ะ พับริบบิ้นลงมาหนึ่งครั้งค่ะ พับอีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้นำปลายริบบิ้นสอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นหนึ่งครั้งค่ะ แบบนี้ พับอีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดช่องด้านหน้าค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่ห้านะคะ เส้นนี้ พับริบบิ้นหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ค่ะ พับอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดช่องด้านหน้านะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบกันทีหลังนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่หกนะคะ พับริบบิ้นหนึ่งครั้งค่ะ พับอีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะดันนะคะ เส้นที่หกนะคะ เราจะดันเส้นที่หนึ่งออกมาก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ให้หลวมๆแบบนี้นะคะ เราจะได้สอดแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็สอดนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เลย แล้วก็ดึงริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ ลงมาค่ะ ดึงให้กลีบเท่าๆกันนะคะ ไล่ดึงกลีบให้เท่ากันค่ะ ไล่ดึงกลีบให้เท่าๆกันนะคะ เราจะได้ ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ พลิกด้านกลับมานะคะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ช่องที่สองนะคะ ตรงนี้ เราก็ดึงนะคะ แบบนี้นะคะ สอดจนครบทั้งหกเส้นค่ะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ ริบบิ้นจะโผล่ช่องที่สองค่ะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ แล้วก็สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาดูกลีบด้านบนนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราจะมาทำกลีบนะคะ กลีบด้านข้างตรงนี้นะคะ เราก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ จับแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะเริ่มทำเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะทำเส้นนี้นะคะ แล้วก็จะพับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ สอดช่อง ตรงนี้ค่ะ สอดตรงนี้เลย สอดช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้ สองเส้นคู่เขาก็จะสอดยากนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเขาก็ จะโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่ต้องดึงแน่นค่ะ ดึงหลวมไว้ก่อนนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย เส้นที่สองนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ สอดช่อง ด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ สอดถัดกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้ลงค่ะ แล้วก็สอดริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ เราก็ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สามนะคะ จับแบบนี้ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ สอดช่องตรงนี้เลย สอดแบบนี้เลยนะคะ ริบบิ้นเขาก็จะโผล่ด้านล่างตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ จัดกลีบนะคะ เราจะได้กลีบแบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ จับแบบนี้ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ สอดช่องตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ สองเส้นคู่ก็จะสอดยากนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดันกลีบลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ เราจะได้กลีบประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ แบบนี้ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ สอดช่องตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้นะคะ แล้วก็ดันลงมาค่ะ เขาก็จะสอดยากนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดันลงมาแบบนี้ค่ะ เราจะได้กลีบลักษณะนี้นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะดันริบบิ้นนะคะ เส้นที่หนึ่งออกมาก่อนนะคะ ให้เขารวมๆไว้ก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ดันกลีบที่หนึ่งออกมานะคะ แบบนี้ เส้นสุดท้ายแล้วก็พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ สอดด้านในตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลย ใต้เส้น ใต้กลีบที่หนึ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ จัดกลีบนะคะ ดึงกลีบที่หนึ่งลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ กดตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดึงนะคะ กดตรงนี้ลง แล้วก็ดึงค่ะ กดตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้เลย ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ อันไหนที่เราดึงแน่นไปแล้วก็สามารถดันออกมานะคะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ จะได้กลีบประมาณนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะเก็บริบบิ้นส่วนเกินค่ะ พลิกกลับด้านมาแบบนี้นะคะ จับแบบนี้ พับนะคะ ริบบิ้นแบบนี้ค่ะ สอดช่อง ด้านหน้าตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นเขาจะมาโผล่ใต้กลีบตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ ใช้แหนบนะคะ ช่วยดึงนะคะ ตรงนี้เลย ดึงขึ้นมานะคะ ก็จะดึงยากนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ ถ้าตรงนี้เขาเด้งเราก็ดึงนิดนึงนะคะ แล้วก็พับนะคะ สอดตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันกลีบตรงนี้ขึ้นก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ ดึงนะคะ ตัดปลายริบบิ้นให้แหลมนะคะ พับนะคะ แล้วก็ สอดนะคะ แล้วก็ ดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ ด้านหลังเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลยพลิกกลับด้านมาดูกลีบด้านบนนะคะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นเราก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราก็จับแบบนี้ค่ะ ดันเหรียญลงไปนะคะ ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ จะได้ดอกไม้แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ เราก็ใช้ปืนกาวนะคะ ยิงนะคะ มุกนะคะ ติดตรงกลางตรงนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนจะไม่ติดก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ